ก็เป็นระยะเวลา 7 วันแล้วนะครับสำหรับการเปิดให้บริการของตัวเกม Dragoon Academy ซึ่งในวันนี้ครับผมได้รวบรวม 7 เรื่องที่คุณควรรู้เกี่ยวกับตัวเกม Dragoon Academy ที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับเล่นเกมเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้น ปั้นพลังได้ไว และที่สำคัญเปลี่ยนนักเรียนตัวน้อยๆให้กลายเป็นนักรบโคตรเทพมีมังกรขี่แบบหลากหลาย จะมีวิธีอะไรกันบ้างนั้น ก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับเพื่อนๆสำหรับเรื่องที่ 1 ที่เราควรรู้หลังจากที่เลือกอาชีพในช่วงต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือการสำรวจพื้นที่และเคลียร์กิจกรรมต่างๆ ที่ตัวเกมมีการอัปเดตเข้ามา โดยปกติแล้วนะครับหลังจากที่เราโฟกัสเคลียร์ quest หลัก ถ้าผมจำไม่ผิดใน Day 1เนี่ยเราจะจบอยู่ที่ประมาณเลเวล38สำหรับคนที่เป็นสายฟรีกับสายเติมน้อยเนาะส่วนใครที่แบบเป็นสุลต่านหรือว่าจัดแพ็คโหดเนี่ยเขาสามารถเก็บเลเวลต่อได้ ซึ่งตัวเกมครับยังไม่ได้มี fix level ในช่วงแรกนะครับเขาจะจำกัดอยู่ที่ประมาณเลเวล 60 หลังจาก 60 ครับ มันก็จะต้องรออีกประมาณ 4 วัน เพื่อที่จะทำการปลดเลเวลต่อไป ซึ่งปัจจุบันนี้ครับ เราจะต้องรออีกประมาณ 3 วันเพื่อปลดไปเลเวล 69นั่นเอง ซึ่งหลายๆ คนอาจจะสงสัยว่า เอ้ยพี่ทำไมบางคนไปเลเวล 40 41 ได้แล้ว ก็คือเขาใช้ในส่วนของ CP ในการเคลียร์ด่าน แต่ถ้าเราเคลียร์ไม่ไหวครับ ให้เราไปทำในส่วนต่อมาครับ นั่นคือการสำรวจแผนที่ อันนี้อยู่ในหัวข้อที่ 1 ก่อนนะสำหรับการสำรวจแผนที่ครับ ในแต่ละแผนที่เนี่ยมันจะมีความคืบหน้าในการสำรวจ ในส่วนนี้ครับมันก็จะมีแผนที่ต่างๆ ตามเลเวลที่เราไปถึง ถ้าเราอยู่ในช่วงของเลเวลประมาณ 38 ใน Day 1 เนี่ย คุณจะสามารถสำรวจในส่วนของ Dragoon Academy กับหมู่บ้านนกฮูกทั้ง 2 ส่วนครับเพื่อนๆสามารถไปสำรวจแผนที่ได้ และเวลาเพื่อนๆสำรวจครับมันจะได้รับของรางวัลการคืบหน้า ตั้งแต่ 10%เป็นต้นไป ของรางวัลที่เราจะได้ครับไม่ว่าจะเป็นนี่ฉายา ตั๋ว GACHA เพชร แฟชั่น แล้วก็ของอื่นๆอีกมากมาย เวลาเราสำรวจนอกจากนี้ มันยังมีในส่วนของมินิเกมต่างๆ puzzle ต่างๆ ในแต่ละ map ซ่อนอยู่ด้วย ซึ่งในส่วนนี้ครับ เพื่อนๆจะต้องทำการวิ่งหาแล้วก็สำรวจเอาเองนะเว้ยทุกคน ของที่ซ่อนอยู่ในนี้มันมีหลายๆ อย่างมากๆเนี่ย เช่นแบบนี้เห็นไหมเดินไปแล้วเราก็หยิบ พอหยิบปุ๊บนี่เราได้มะเขือเทศ นอกจากมะเขือเทศเราก็ยังได้ในส่วนของ EXP ตั๋ว GACHA หลักๆ แล้วอ่ะ ของรางวัลจากจุดเนี้ยเยอะมากๆ อย่าลืมสำรวจแล้วก็สังเกตของตรงจุดนี้ด้วยนะครับ นี่ไอ้พวก สัญลักษณ์แปลกๆเนี่ยเข้าไปสังเกตได้เลยครับ นี่เห็นปะคุณได้ potion ได้เงินแล้วก็ได้ EXP ครับ ซึ่ง EXP ที่เราได้เนี่ยมันจะเป็น EXP ของตัวละครนั่นเอง แล้วก็ puzzle อันนี้จะเป็น puzzle นะ นี่ เวลาเราสนทนาก็จะมีแบบภารกิจให้เราตาม ไม่ว่าจะเป็นการปีนป่ายไปข้างบน หรือว่าการต่อสู้ก็ตามครับ อย่าลืมตามเก็บในส่วนนี้ มันจะเป็นอะไรที่ทำให้เราเนี่ยเติบโตได้ไว มากๆเลยนะครับเพื่อนๆอย่างต่อมาในเรื่องที่ 2 ที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆเลยนั่นก็คือการดองเพชรสีชมพู ต้องบอกเพื่อนก่อนนะครับว่าเพชรภายในเกม Dragoon เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น 2 สีหลักๆ โดยที่สีเหลืองเนี่ยมันจะเป็นเพชรเติม ส่วนสีชมพูเนี่ยมันจะเป็นเพชรฟรีที่สายฟรีอย่างเราเนี่ยสามารถสะสมได้ ได้จากอะไรบ้างครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของตัวเกม ใส่ item code การทำภารกิจ การเคลียร์ด่าน หรือว่าการไต่บทครั้งแรกอะไรประมาณนี้ครับสำรวจแผนที่ก็จะได้รับเพชรกลับมาเช่นเดียวกัน เมื่อเราได้รับเพชรกลับมาครับ เราสามารถดองเพชรสีชมพูได้ ถามว่าทำไมเราจะต้องดองครับ เพื่อที่เราจะสามารถซื้อมังกรจุติสุดเท่นั่นเอง โดยที่เราจะต้องไปที่คำว่าโปรโมชั่น จากนั้นครับเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับผมมันก็จะเป็นตัวนี้ เราสามารถซื้อได้ในราคา 18,888 เพชร ระยะเวลาในการซื้อจะอยู่ที่ประมาณ 2 สัปดาห์ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าสายฟรีจะสามารถเก็บถึงหรือเปล่า ใครที่เป็นสายฟรีแล้วเก็บถึง คอมเมนต์บอกผมได้ใต้คลิปนี้นะครับ ส่วนใครที่แบบใกล้ถึงแล้ว ผมก็แนะนำว่าจัดแพ็คคุ้มๆสักแพ็คถึง2แพ็คอะผมว่าน่าจะดีนะ เราจะสามารถได้รับมังกรอย่างเงี้ยมาขี่หรืออยากจะสะสมเป็นเศษชิ้นส่วนก็ได้ อาจจะใช้เวลานานนิดนึง แต่เราก็จะมีมังกรตัวนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าพอมีงบอะผมแนะนำว่าซื้อพวกแพ็คอะที่แบบเป็นพวกแพ็คเพชรหรือว่าเติบโตที่มันแจกเพชรกลับมา ซึ่งตัวเกมมันมีแพ็คต่อเนื่องอยู่แล้ว เราซื้อมาปุ๊บเราก็จะได้รับมังกรตัวเนี้ยทันทีเลย เมื่อเราได้รับมังกรครับ ใครที่อยากจะได้รับ skin เพื่อพัฒนาขั้นต่อไป ก็สามารถซื้อได้ เพราะว่าหลังจากซื้อมังกร มันจะมีแพ็คเด้ง skin ทันทีราคาประมาณ 1,800 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็สามารถจัดต่อได้สำหรับใครที่มีงบนั่นเอง เราก็จะมีมังกรเนี้ยไว้ใช้ในการต่อสู้ แล้วก็ไว้ใช้ขี่ต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อันนี้สำหรับหัวข้อที่ 2 เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับหัวข้อที่ 3 ภายในตัวเกม Dragoon Academy นั่นก็คือฟังก์ชันการอัญเชิญสัตว์เลี้ยงสำหรับการอัญเชิญสัตว์เลี้ยงครับ เขาจะมีออกเป็น 2 ตู้หลักๆ โดยที่ตู้แรกเนี่ยมันจะเป็นการอัญเชิญน้องมังกร ในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยอยากจะเอาน้องมังกรเนี่ยมาขี่ เพื่อนๆจะต้องทำการพัฒนาน้องมังกรให้เป็นขั้น 2 กันก่อนนะ จึงจะสามารถขี่ได้ ซึ่งในส่วนนี้ครับ นอกจากที่เราจะได้รับน้องมังกรจากการสุ่ม GACHA แล้ว เรายังสามารถได้รับน้องจากการทำกิจกรรมต่างๆ ภายในตัวเกม และก็แพ็คโปรโมชั่นสุดคุ้มนั่นเอง ซึ่งถ้าเป็นน้องโพทามอสนะครับ ก็จะเป็นการ login ต่อเนื่อง 7 วัน คุณจะได้รับน้องมังกรฟ้าเลยแบบทันที นี่เห็นไหม1ตัวนี่คือได้แน่ๆ แล้วก็สำหรับใครที่คิดว่าจะเล่นระยะยาวหรือว่าเล่นนานๆอยู่แล้วครับ ผมก็แนะนำในส่วนของบัตรสุดคุ้ม ซึ่งบัตรสุดคุ้มครับมันก็จะมี 2 ราคาสำหรับใครที่อยากจะเติมถาวร ก็สามารถจัดได้ทางด้านอันนี้นะครับ เราจะได้บัตรถาวรและที่สำคัญ คุณจะได้รับน้องมังกรโอริกิมาเลยแบบทันทีนั่นเอง และนอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของพวกแพ็คเติบโตแพ็คกองทุนที่คุณจะสามารถได้รับน้องมังกรอโดนิสนะฮะนี่โห เป็นน้องธาตุเขียวต้องบอกก่อนว่าน้องมังกรทั้ง 3 สีครับมันจะแบ่งออกเป็น 3 คุณสมบัติ ถ้าเป็นสีฟ้าก็จะเป็นประเภทของการสร้างโล่ ถ้าเป็นสีแดงก็จะเป็นประเภทของ damage และถ้าเป็นสีเขียวก็จะเป็นประเภทของการ support นั่นเอง ใครที่มีงบผมก็แนะนำว่าจัดแพ็คอะค่อนข้างคุ้มนะ เพราะว่าเวลาเราไปชั้นอื่นเนี่ยเราจะได้รับในส่วนของ GACHA มังกรมาด้วย แล้วเราก็สามารถเอา GACHA มังกรเนี่ยครับไปทำการสุ่มน้องต่อได้นะครับ อันนี้คือสำหรับการ อัญเชิญในส่วนของน้องมังกรเนาะ ส่วนอีกฟังก์ชันหนึ่งครับนั่นก็คือการอัญเชิญสัตว์เลี้ยงทั่วไป สำหรับการอัญเชิญสัตว์เลี้ยงทั่วไปครับก็จะเป็น monster ระดับ 5 ดาว ส่วนใหญ่แล้วเราสามารถนำน้องเหล่านี้ครับมาใช้เป็นทีมหลักได้ในกรณีที่เรายังมีน้องมังกรไม่ครบทุกธาตุแล้วก็อยากจะหาตัว support ที่มันดีๆ ก็อย่างที่บอกไปครับว่าแต่ละสีเนี้ยมันจะแบ่งออกเป็น 3 อย่างที่เกริ่นไปข้างต้นก็คือเป็นทั้งเกราะเป็นทั้ง support แล้วก็เป็นทั้ง damage และนอกจากนี้ครับน้องเหล่านี้ครับเรายังสามารถนำมาใช้กับทีมหลักของเราที่เป็นทีมเสริมของตัวละครได้อีกด้วยนี่เวลาเราออกรบครับมันก็จะมีทีมหลักที่ออกรบหลักเนาะแล้วก็จะมีทีมเสริมหรือว่าทีมช่วยรบเราจะได้รับโบนัสในส่วนของค่า BP แล้วนอกจากนี้ตัวเกมก็จะมีฟังก์ชันของการแนะนำการจัดทีมครับเพื่อนๆก็ยังสามารถจัดทีมแบบนี้ได้เลยเพราะว่ามันจะบอกเป็นแบบทีมพลังชีวิตสูงสุดทีมสมดุลทีมระเบิดพลังก่อนอันนี้เราก็จะสามารถจัดเซตได้ค่อนข้างง่ายมากๆเลยก็แค่คุณมีตัวละครน้องๆนะครับตามที่ตัวเกมระบุนะครับก็สามารถเลือกใช้ได้และนอกจากนี้ครับเราจะต้องใช้มังกรซ้ำๆที่ค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะเอามาทำการอัพดาวเพราะยิ่งอัพดาวสูงครับตัวน้องก็จะเก่งได้มากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ครับมังกรเนี่ยเวลาเราอัพดาวเนี่ยบางตัวจะต้องใช้วัตถุดิบที่เป็นมังกรซ้ำๆเนี่ยเยอะมากๆอันนี้ก็ลองวางแผนกันไว้ดูเนาะหลังจากที่เรารู้แล้วนะครับเราก็สามารถอัญเชิญ GACHA ไปได้เลยและลุ้นว่าเราจะได้น้องที่ต้องการหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่แล้วตู้มังกรเนี่ยน่าจะโดนการันตีเกือบทุกคนนะผมก็การันตีตลอดกว่าจะได้น้องแล้วก็ฟังก์ชันปรารถนาก็จะทำการปลดมาให้เราสุ่มต่อนั่นเองอันนี้เราก็สุ่มไปได้เลยอันนี้ออกง่ายแถม GACHA ก็สามารถได้รับภายในเกมนั่นเองนี่เห็นไหมปรารถนาได้ง่ายมากนะตู้ทั่วไปเนี่ยสำหรับหัวข้อที่ 4 ภายในเกม Dragoon Academy นั่นก็คืออุปกรณ์สวมใส่ให้กับตัวละครและก็สัตว์เลี้ยงของเรา ต้องบอกก่อนว่าในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยเราสามารถใส่ให้กับน้องของเราได้ โดยที่อุปกรณ์ของน้องเนี่ยจะแบ่งออกเป็นพวกของสวมใส่ประดับแล้วก็อาวุธ อาวุธจะมีอยู่ทั้ง2แบบนะครับนั่นคืออาวุธคลาสที่ 1 แล้วก็อาวุธคลาสที่ 2สำหรับคลาสที่2เนี่ยจะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อคุณไปถึงเลเวล 58 แล้วทำการเปลี่ยนคลาสและเวลาเราเปลี่ยนสายขณะเล่นเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้แบบ real time เลยนะครับเพื่อนๆไม่ติด cooldown แต่อาจจะต้องรอเวลา cooldown ของ skill ซะส่วนใหญ่ซะมากกว่า เราก็สามารถแบ่งสายตามความชอบ หรือว่าอยากจะรีด damage ของสายอะไรก็ตาม อุปกรณ์แต่ละชิ้นที่เราใส่เนี่ยเราสามารถได้รับจาก dungeon อุปกรณ์โดยที่ dungeon อุปกรณ์ครับก็จะเป็น dungeon อันนี้จำนวนการลงแต่ละรอบเนี่ยก็จะแตกต่างกันสำหรับใครเติมพาร์ทเนี่ยเราจะได้รับโบนัสหรือว่าโอกาสออกอุปกรณ์ชิ้นแดงเนี่ย1ชิ้นในการลงมีโอกาสออกของเราและก็ของเพื่อนร่วมทีมสายอื่นๆอีกด้วย เวลาเรา drop ของสายอื่นมาครับเราจะสามารถเอาของสายอื่นเนี่ยไปตั้งขายในร้านค้าประมูลได้นะครับผมตั้งขายได้เนี่ยส่วนตัวเราก็ตั้งขาย แล้วก็จะมีคนมาดึงไป เวลาดึงครับเราจะได้รับทองตรงนี้กลับมา ซึ่งเราเนี่ยสามารถเอาทองเนี่ยมาซื้ออุปกรณ์ของเราได้อีกด้วยนะครับ เช่นเนี่ยผมต้องการเคียวเนี่ยผมก็สามารถกดสั่งซื้อไปได้เลย ซึ่งตอนนี้ทองผมไม่พอครับ ผมก็ไปลุ้นเอาในด่านแล้วกัน ถ้า drop มาก็จะดี เวลาเราได้มาครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้มันจะมี status เบื้องต้นที่จะเป็น M Attack เนี่ย811นะครับซึ่งมันสูงมากแล้วก็เป็น status ล้างหลอมอันนี้ไว้แบบไว้ล้างอีกทีนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการฝังอัญมณีต่างๆที่เราสามารถได้รับจากตัวเกมการลงดันต่างๆเวลาเราใส่ครับเราก็สามารถนำมาใส่ให้กับตัวละครของเราและแนะนำว่าอย่าลืมตีบวกในส่วนนี้กันด้วยนะครับผมเวลาเราตีบวกเนี่ยเราจะได้รับ status เยอะขึ้นแต่ตัวเกมครับมันจะเป็นการตีบวกเป็นขั้นโดยแต่ละขั้นเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขการบวกเนาะเพื่อเราจะได้รับโบนัสแบบสมดุลนะครับไม่ได้แบบว่าตีอาวุธนำเกินไปหรือว่าตีนี้ฉีกเกินไปแล้วไม่ได้ใช้งานนั่นเองนะครับและนอกจากตัวละครเราแล้วนะครับก็ในส่วนของสัตว์เลี้ยงก็จะมีอุปกรณ์เช่นเดียวกันสำหรับสัตว์เลี้ยงครับก็จะมีดันให้เราลงในส่วนของอุปกรณ์อุปกรณ์ก็แบ่งเกรดตามตัวละครหลักของเราเลยโดยที่จะมีอุปกรณ์สีทองสีม่วงแล้วก็สีฟ้านะครับแต่ละชิ้นก็จะมีพวก status พื้นฐานแล้วก็โบนัสเซตถ้าจะให้ดีพยายามคัดในส่วนของโบนัสเซตไว้จะดีมากเวลาเราใส่เป็นโบนัสเซตเนี่ยมันจะได้รับคุณสมบัติของเซตเนี่ยจะทำให้น้องมังกรเนี่ยทำ damage ได้แรงยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของโบนัสเซตนี่4ชิ้นก็จะได้เป็นเซตแบบนี้นะครับ2ชิ้นก็จะได้รับเป็น Attack อันนี้เราก็สามารถคัดเป็นแบบ 4-2 ก็ได้นะ เนี่ยเวลาเราใส่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเอง ระบบต่อมาที่ผมอยากจะแนะนำในหัวข้อที่5ครับนั่นก็คือระบบบ้านและสวนต้องบอกก่อนว่าระบบบ้านและสวนเนี่ยมันจะเป็นระบบที่ให้เพื่อนๆนะครับสามารถมา create สร้างบ้านทำระบบฟาร์มต่างๆตามภารกิจที่ตัวเกมเสนอนะครับและเวลาเราทำเสร็จแล้วครับเรายังสามารถนำวัตถุดิบที่เราได้จากการ craft หรือว่าการเก็บเนี่ยไปขายได้โดยที่ฟังก์ชันการ craft ครับก็จะมีหลากหลายอันส่วนใหญ่เราจะนิยม craft ในส่วนของพวกยาแล้วก็อาหารเพราะว่าเวลาเรา craft ไปแล้วครับเนี่ยอาหารเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของการเพิ่มโบนัสให้กับตัวละครและไม่ได้เพิ่มแบบ 5-10 นาทีนะเว้ยเพิ่มเป็นชั่วโมงนะเนี่ย24 ชั่วโมงเพิ่ม Attack 100ถึง168 ซึ่งมันขึ้นอยู่กับเลเวลด้วยถ้าเลเวล craft เราสูงเนี่ยโอกาสที่เราจะได้ craft อาหารที่มันระดับสูงเนี่ยมันก็จะมากยิ่งขึ้นแล้วก็ยาระดับสูงก็จะมีผลด้วยเหมือนกันนะครับนี่ได้เลือดประมาณ 9,000 cooldown 20 วินอกจากการ craft ใช้เองแล้วเรายังสามารถ craft ขายในตลาดได้นะครับนี่เห็นไหมก็จะมียาการทำอาหาร เนี่ยเห็นไหมแต่ละชิ้นเนี่ยขายได้ประมาณ 5,400 โกเว้ยแล้วเวลาเราซื้อเนี่ยบางคนซื้อปุ๊บเนี่ย 5,400 โกอาจจะไม่แพงลองคิดดูว่าถ้าเราทำแบบมา48 ชิ้น 35 ชิ้นเนี่ยของที่เราจะได้โกกลับมาเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งระบบเนี่ยที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าถ้าใครพอมีเวลาว่างแล้วก็ อย่าลืมทำระบบตรงส่วนนี้ไว้ด้วยนะเพราะว่ามันทำไม่ยากนะก็คือเนี่ยทำเป็นฟาร์มแล้วก็เนี่ยเดินไปรดน้ำ ปึ๊บรดน้ำเสร็จแล้วตรงนี้ก็รดน้ำไว้เราก็รดน้ำไปแล้วจากนั้นเราก็ออกไปทำภารกิจต่างๆของเราต่อกันได้เลยแล้วก็หลังจากนั้นค่อยเข้ามาเก็บเกี่ยวผลผลิตภายในระบบฟาร์มของเรานั่นเองระบบต่อมาครับในระบบที่ 6 ที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนั่นก็คือระบบฟังก์ชันของการดันพลังต้องบอกก่อนว่าวิธีการดันพลังของตัวเกม Dragoon เนี่ยมีหลากหลายวิธีมากๆแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการดันพลังแบบเก็บไปทีละเล็กทีละน้อยสำหรับกรณีที่เป็นแบบสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยส่วนถ้าสุลต่านเนี่ยเขาสามารถโฟกัสดันพลังแบบสูงๆเนี่ยได้แบบง่ายมากๆในกรณีแบบเราครับเราจะสามารถดันพลังได้จากส่วนไหนกันบ้างหลักๆแล้วนอกจากอุปกรณ์และสัตว์เลี้ยงที่เราสามารถดันพลังได้ครับมันก็จะมีในส่วนของหินโซและก็รูนสำหรับหินโซครับมันเป็นระบบที่เราจะต้องหาหิน ที่เป็นระดับสูงขึ้นมาใช้งานโดยที่หินโซเนี่ยมันจะต้องมีกล่องในการได้รับใช่ไหมครับซึ่งเวลาเราใช้เนี่ยเราจะต้องใช้กล่องที่ระดับสูงเมื่อเราใช้กล่องระดับสูงเนี่ยโอกาสที่เราจะได้รับเศษชิ้นส่วนระดับสีแดงเนี่ยมันก็จะมีบอกตั้งแต่ 50% สีส้ม 60% เนี่ยเราก็ใส่ไปซึ่งจะมีระยะเวลา cooldown ประมาณ 3 ชั่วโมงเราสามารถซื้อเพิ่มได้ นี่หรือว่าไปหาตาม map ได้นะครับระดับกลางก็เช่นเดียวกันอยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงเวลาเราใช้เราสามารถเก็บกุญแจที่จะช่วยลดระยะเวลาได้นะครับ8 ดอกเนี่ยเราก็กดใช้ไป 15 ดอกลดไป 1 ชั่วโมงกว่า ใช้เพชรลดต่อเนี่ยแล้วเราก็ลุ้นว่าเราจะได้รับเศษอะไรสะสมเป็น 15 เศษเพื่อผสมเป็นหินโซที่เราต้องการลุ้นนะครับนี่วันนี้ได้2เศษได้เยอะอันนี้ได้ส้ม1เศษเวลาได้มาครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับจากนั้นเราก็ทำการผสมและเวลาเราผสมครับเราสามารถปลดช่องตรงนี้ได้ตามเลเวลของเราแล้วก็ RP ที่ถึง นี่แล้วเวลาได้มาเนี่ยมันจะเป็นเซตประมาณนี้ซึ่งต้องบอกก่อนว่าไอ้พวกเนี้ยมันยังมีแบบว่าเพิ่ม damage เพิ่ม INT เพิ่ม STR ซึ่งเราสามารถรีได้โดยที่เราสามารถไปรีในส่วนของการล้าง นี่การล้างเนี่ยเราสามารถรี orb ได้ปุ๊บ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยครับ status มันสูงขึ้นเนี่ย orb มันสูงขึ้นอันนี้ก็จะเป็นเซตที่มีขึ้นมา มีเซตใบมีดหนามแหลมอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถบันทึกไปได้อันนี้ก็จะเป็นใบมีดต้องสาบใบมีดต้องสาบเนี่ยคือเราจะต้อง รีให้ได้เหมือนกันครับแต่ละชิ้นแล้วเราต้องวางทั้งหมด3ชิ้นเราจะได้รับ M damage เพิ่มขึ้น 3% นั่นเองโดยที่เราจะต้องทำการตีบวกถึง12เพื่อทำการปลด option set ในส่วนนี้กันด้วยนะครับนี่ใบมีดต้องสาบโอเคเพิ่มไปเพราะว่ามันจะมีเพิ่ม damage ปกติด้วยแล้วก็จะมี STR ใส่ไปแล้วก็สามารถรีได้ แล้วเราก็นี่ไงใบมีดต้องสาบใน1ชิ้น อันนี้ก็เอาว่าเอาล้างไปปุ๊บนี่ได้ใบมีดต้องสาบเหมือนกันผมก็ทำการบันทึกRP ตามความไม่เป็นไรครับแต่มันเป็นเซตเนาะจากนั้นผมจะต้องตีพวกนี้ให้เป็นบวก12ซึ่งเวลาเราตีแต่ละครั้งครับต้องบอกก่อนว่ามันมีโอกาสแตกนะเว้ยทุกคนเนี่ยเวลาเราตี ปุ๊บเราจะตีใช่ไหม ผมจะตีนี้บวก10แล้วพัฒนา อันนี้มีการแตกนะครับแต่ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยมันก็มีโอกาส ตกนะครับเอาเราตีให้ดูปุ๊บ นี่11อีกครั้งหนึ่ง โอ้โหลงมา9เลย10 11 12โอเคอันนี้ติด12แล้วส่วนนี้ก็เป็นใบมีดต้องสามเหมือนกันครับตีไป10 11เอา9 10 11 ตกมา9อีกแล้วซึ่งเราจะต้องใช้ในส่วนนี้ครับมันค่อนข้างเยอะมากๆถ้ามีการแตกไว้ก็จะดีมากๆครับเพราะว่าจะทำให้เราไม่ได้ลดค่าลงมาแล้วก็จะประหยัดทรัพยากรได้เยอะขึ้นนั่นเองในส่วนของระบบ หินโซส่วนอีกระบบหนึ่งครับนั่นคือ rune สำหรับระบบ rune ครับมันจะเป็นการเอา rune เนี่ยไปฝังในช่องที่กำหนดในตารางนะครับเวลาเราฝังไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้รับค่าพลังกลับมานั่นเองก็จะมีจำนวนจำกัดในการฝังได้แต่ละ rune ซึ่งในส่วนนี้มันขึ้นกับเลเวลของเราเนาะและเราก็สามารถประสาน rune เริ่มต้นไปได้นะครับนี่ประสานเป็นสีม่วง นี่เราก็ใส่ไป ปุ๊บซึ่ง rune แต่ละชิ้นครับมันจะมี status นี่พื้นฐานแล้วก็ status ล้างหลอมที่เราสามารถล้างหลอมได้ และเราสามารถตีบวก rune เราได้ โดยที่แต่ละ rune เนี่ยมันจะมีเลเวลจำกัดอยู่ที่ประมาณเลเวล5ถ้าอยากจะไปต่อคุณจะต้องมีวัตถุดิบในการเลื่อนขั้น 1 ขั้น 2 ขั้น 3 ไปเรื่อยๆนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งระบบครับที่เราจะได้รับในส่วนของค่าพลังกลับมาเยอะพอสมควร แต่มันจะเป็นแบบว่าสะสมไปแบบเรื่อยๆนะครับและระบบสุดท้ายในส่วนของหัวข้อที่ 7 ที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ นั่นคือระบบร้านค้า ต้องบอกก่อนว่าระบบร้านค้าภายในตัวเกมครับมันจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่จะช่วยเราได้เยอะมากครับนั่นคือร้านค้าคะแนน ร้านค้าคะแนนครับมันจะแบ่งออกเป็น 6 ร้านย่อยหลักๆ ก็คือ ร้านมังกรนะครับร้านเกียรติยศ ร้านกิลช่วยรบ หินโซ ล่าอสูรซึ่งในส่วนนี้ครับถ้าจะให้ดีผมให้ทุกคนนะครับโฟกัสในส่วนของการช่วยรบ การช่วยรบคืออะไรครับนั่นคือการไปช่วยเพื่อนๆเนี่ยในการเก็บแต้ม ซึ่งเราสามารถเก็บแต้มได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 15,000 แต้มต่อสัปดาห์และของรางวัลในการแลกตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับนี่เวลาแบบเพื่อนลงดันซ้ำๆเนี่ยหรือว่ามีคนอยากลงดันซ้ำๆเนี่ยเราสามารถไปช่วยได้นะครับทุกคนเมื่อเราไปช่วยเนี่ยมันจะได้ของรางวัลกลับมาเยอะเนี่ยเราสามารถมาเอาใบรี EP ก็ได้เนี่ยกันแตกก็ได้นะมีให้เราเลือก ส่วนกิลก็จะเป็นการ Active Guild นะครับอันนี้ผมก็มีประมาณ 7,300เนาะตอนนี้ผมต้องการนี้อีกประมาณอีก 2 ชิ้นอ่ะผมก็แลกไป ผมก็จะสามารถผสม rune สีส้มได้ละนี่ประมาณนี้ ส่วนนี้ร้านค้าเกียรติยศก็จะเป็น arena ผมก็จะแลกในส่วนของหินตีบวกไว้ในการตีบวกแผนที่ก็มีนะหรือว่าเพื่อนๆจะมาแลกในส่วนของเศษมังกรระดับ UR สะสมให้ครบ 80 ชิ้น คุณก็จะได้รับมังกรตัวนี้ไปฟรีๆนี่ เศษรบหินโซอันนี้ก็มีภารกิจต่างๆครับก็ถ้าเพื่อนๆมาเก็บตกตัวนี้มันจะช่วยให้กับเราเนี่ยเยอะมากๆก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่ผมแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 7 ระบบที่ควรรู้เกี่ยวกับตัวเกม Dragoon Academy ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ